ขนม แต่ว่ากับข้าวให้อันให้ลุงสีไว้แล้วให้ลุงไว้แล้วหกถุงครับ
หลายๆ
ครับผม
โอ้
ปืดพี่น้อง บักมี่แหม
เบิ่งที่ล่ะ
ปืด
มาแต่บ่เหิงลูก
ทุกคน
หลายมื้อแล้วแม่
ปาดบักมี่ คักกระดอ ดกคัก เฮียนนี่สิได้เงินก่อนใหญ่ได้นี่ <laughs> ขอบคุณครับ พ่อมาเอากับข่าว ไปตลาด
แม่ศรีสวัสดีค่ะ
แม่ใจไปใส่ อ๋อ กับข่าวเฮ้ย อันนี้มันย่างเดียวกันดิพ่อนี่ นี่ครับ มีจากโคนบ้านเนี่ย เนี่ยนี่มีสามเอาสองถุง <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากับข้าวให้ จะได้กินกันแซ่บๆ นี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ มาจากไหนครับ
มาจากรถน้ำ
มาจากลกน้ำผัก <laughs> ขอบคุณครับ น้องตั้งโอ อ่าหนูชื่ออะไรคะ
แมวค่ะ
น้องแวว อ่าหนูชื่ออะไรคะ
รอด
น้องติ๋วไป
ไปหา
ไปไหนเนี่ย
ไปหาเพื่อนค่ะ
โอเคค่ะ นี่คุณพ่อ เอากับข้าวให้คุณพ่อหน่อย พ่อเอากับข้าวไหม เดี๋ยวผมเอากับข้าวให้
โอ้ ว้าย
เอามาเอามาเอามาเอา เดี๋ยวผมเลือกให้ ไหนนะ
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
นี่ อ่ะ
ที่แต่คนใจบุญน่ะเอาเอาขอบคุณขอบคุณหลายร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อหลายเลย
ครับพ่อเอาผักไปด้วย ครับพ่อมาจะใส่
รถตัวคนเนี่ย
ครับไป
เออโอ้จ้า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 
ครับ
เออคนผู้งามใจดีเลยครับ มีเงินมีทองหลายทำเอา
ครับพ่อ
รวยรวยรวยหล่ะเอ้ย
ครับเออครับ ชื่ออะไรครับ
ซื้อพีครับ
น้องพี อ่ะน้องอะไรครับ
บวงครับ
น้องบอมโตขึ้นอยากเป็นอะไร
จะเป็น ตำรวจ
ตำรวจ น้องพีอยากเป็นอะไร
ตำรวจครับ
ตำรวจ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อมีตังครับ
มีตังอยากเป็นอะไรโต
อยากเป็นตำรวจ
ตำรวจเหมือนกัน โอเค เย่ข้าวมาฝากป้า
วันผู้ใดเหรอนี่ลูก
ไปตลาด น้องดิวคือตัวแทนของชาวบ้าน เอาบอกเด็กๆมาถือ ถือ ถือเซตเนี้ยลูก ลูกจะเอาไปฝาก คุณยา มาถือ ถือมา ได้กินแรงดิได้กินแรง สองสาม
ขอบคุณหลายๆลูกหลาน
ไอ้เงี้ยนู้นเป็นยังไงแข็งแรง
เราบ่แข็งแล้วเราเป็นไส้มือแล้วลูก
เบอร์แล้ว
ครับ
ย่างลบไปลบมา
สุขภาพแข็งแรงเด้อยาย
ทุกคนทุกคนขอบคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ